สวัสดีครับ ผมแอดมินบิวจากบริษัท คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับ วันนี้รับหน้าที่มารีวิวนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับ หนึ่งจุดสอง เอส นะครับนะ Yaris โฉมนี้นะครับ เป็น Yaris สี่ ประตูนะครับนะ กับรถปีใหม่ๆนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ มากับสีขาวเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งนะครับ รอบคันเลยนะครับ เป็นสเกิร์ตทรงสวยๆดูสปอร์ตนะฮะ สำหรับใครที่ชอบคันนี้นะครับ ลองมาดูมาชมกันนะครับนะ ก็มาทำความรู้จักรถคันนี้กันครับ รถคันนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ มากับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มีตัดวงแหวนด้วยสีแดงนะครับ สวยๆเลยครับ มีไฟ daylight ด้วยนะครับ บริเวณด้านหน้าครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวครับ พร้อมกับสเกิร์ตหน้าทรงสปอร์ตนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ สำนัก บี เอ็ม Sport นะครับนะ ค่ายแต่งสเกิร์ตชุดนี้นะครับ อ่ะ ส่วนล้อนะครับที่ให้มานะครับ รถคันนี้นะครับ มากับล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ มากับยางดันลอปนะครับ กับขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งเส้นสายสีแดงครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ สเกิร์ตข้างครับ ทรงสปอร์ตสวยงามครับ ชมด้านหลังนะครับ กันชนท้ายนะครับนะหรือ diffuser นะครับ ทรงสวยๆ สปอร์ตแบบนี้เลยครับ กุญแจที่ให้มานะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะครับนะ มีระบบ keyless นะครับ สะดวกสบายนะครับ ในการเปิดรถนะครับ ถัดมานะครับ บานประตูนะครับนะ สภาพสวยๆนะครับ กับฟิล์มคุณภาพนะครับ มือจับนะครับ สีบอลนะครับ ควบคุมประตูด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีหุ้มหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายแดงนะครับ ล็อกในเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีการแกะขยับครับ สติกเกอร์เดิมๆนะครับ ไม่มีการแกะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ลวดลายสวยงามครับ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ คอนโซลนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายสีแดงนะครับ มีปุ่มปรับต่างๆนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานครับ และถุงลมนิรภัยนะครับ ด้านหน้ามีด้วยกันถึง สี่ จุดนะครับนะกดปุ่ม Start นะครับ หรือว่า Push Start นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นะ สวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็มีกรอบเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ สวยงามแบบนี้เลย รถรถคันนี้นะครับ วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถัดมาคอนโซลกลางนะครับ ชุดเครื่องเล่นนะครับ ซี ดี วิทยุเครื่องเสียงนะครับนะ รองรับบลูทูธ iPod นะครับ สะดวกสบายในการใช้งานครับ เป็นทัชสกรีนครับ จุดเครื่องปรับอากาศนะครับนะ สวยๆแบบนี้เลยครับ ระบบ Air Auto นะครับ ตั้งอุณหภูมิได้ครับ เกียร์ที่ให้มานะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ หรือเกียร์ออโต้ขั้นบันได ที่บังแดดนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ก็จะมีกระจกแบบเลื่อนสไลด์นะครับไฟเพดานด้านหน้านะครับ แบ่งเป็นสองโซนนะครับ ซ้ายขวานะครับ และมีไฟเพดานนะครับ บริเวณตรงกลางของห้องโดยสารครับอ่ะ เรามาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ เบาะนะครับ สวยๆ สภาพดีเลยนะครับนะ ไม่มียุบนะครับ ใหม่มากๆนะครับ แล้วก็มี แอร์แบ็ก นะครับ อีกสองจุดด้วยกันนะครับ สำหรับด้านหลัง เรามาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับนะ ก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ กับ Toyota Yaris Ativ นะครับนะ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ซอกในเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีแกะขยับนะครับ ฝาโครงรูปเดิมนะครับ ไม่มีการชนมานะครับ ถัดมาครับฝากระโปรงห้องเครื่องนะครับนะ รถคันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับแปดสิบหก แรงม้านะครับ ภายในนะครับทุกอย่างนะครับสวยๆสมบูรณ์เดิมๆโรงงานนะครับนะ จุดมาร์คเม็ดอาร์คนะครับ ปกติดีนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับนะครับสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการแกะขยับนะครับ ฝาไม่มีบิดผิดรูปนะครับเดิมๆโรงงานครับ เป็นไงกันบ้างครับกับรถคันนี้ครับถูกใจไหมครับ ก็รถคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนหกปีนะครับอยู่ที่งวดละ แปดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับกับรถคันนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้ปีใหม่ๆนะฮะ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับลองเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับ คิงคองบิ๊กคาร์ ถนนเอกชัยสมุทรสาครนะครับ สามารถโทรติดต่อตามหมายเลขเบอร์โทรที่ขึ้นตามนี้ได้เลยครับ ขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่กับการรีวิวรถคันหน้าครับสวัสดีครับ